มันหนีไม่พ้นจริงๆปลาช่อนสตาร์บอย เดินตรงไหนก็ผิดอ่ะ เฮ้ยช่อนว่ะ บ้าไปแล้ว ตายแล้วพี่ผมขอขึ้นหน่อย เพิ่งโดดน้ำลอยเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตกกระพงนะแต่ก็ยังหนีไม่พ้นปลาช่อนนะครับเนี่ยนะเหยื่อที่ใช้เป็นสตาร์บอยนะสตาร์บอยครับกอ โรยๆนะครับกอแบบใสๆมานะเรียบร้อยเลยนะ